It's time for Let's Make a Deal. Now here's TV's big dealer, Wayne Brady. Hey, what's up, America? Welcome to Let's Make a Deal. I'm Wayne Brady. Thank you so much for tuning in. Let's do it. We all.
กินชาหรือขยับก็เพราะว่าวันนี้
เดี๋ยว
มันก็ไม่เขย่าขวดทุกวันเลยพี่
<laughs>
ไม่กินยาเดี๋ยวนี้ยาไม่ต้องเดี๋ยวนี้ยาไม่ต้องเขย่าขวดแล้วมันมาเป็นเม็ดหมดเลย
อย่าให้เล่นอย่าให้เล่นยุคนี้ <laughs>
กินยามันไม่ใช่ยาน้ำ
ยิ่งกว่าอีกอะ
อ้าวลุยเอาเฮ้ยทำไมมันลอยอีกแล้วโอ้
เมา ครูซิมใจปั้ม <laughs> เหมาเลยครับพี่ ขนาดเกจิและเกจิคณิตศาสตร์ยังงงพอ
สไปร์ด่านนี้ใช่ไหมที่เราแบบเดินมั่วอยู่หลายรอบจนกระทั่งเราตาย
ใช่
<laughs>
เดินมั่วขนาดที่ว่า
ก็ไม่น่าเชื่อว่าเรายังเล่นรอดมาได้
รอดมาได้แต่รู้สึกว่าจะรอดมาสองตัวนะ
เหลืออยู่สองตัวพอดี
รอดมาสองตัวอีกสามตัวหายเกลี้ยง
ซ้าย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 ก่อนแจ้
ตอนนั้นเหลือตัวอะไรบ้างนะ
ซ้ายก่อนแจ้
ตอนนั้นเหลือไซยากะกับ
มาโดกะ
มามิก็ตาย
เอ้ยไม่ใช่เหลือใส่ เออแต่มามีบทสั้นจังวะ จริงๆนะ
ใช่มามิตอนสามตอนสามในสมอลเล่
ต้องดูโอลิ
ต้องดูไอ้เนี่ยอะไรนะรีเบลเลียนอะ
โก
รีเบลเลียนอะบทหนักบทเยอะ
ใช่บทเยอะถูกแล้ว
บทเยอะแถมเทพด้วย
อ่าเป็น
ใครคือรีเบลเลียนเบียนเบียน
เอ๊ะรู้สึกว่า
ก็
เบียน
spoil ใช่ไหม
The Movie อะ The Movie ภาค3อะ
ว่าเออแต่พี่ไม่รู้ว่าดูจากไหนเลย
ดูทางไหนเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวเสียค่าลิขสิทธิ์
ต้อง
ก็แปลว่าไปหาดูเอาเองแล้วกัน
ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่เลย ไม่ได้ติดตามมาโดกะเลยอะ
อ๋อเหรอ
คือเอาตามตรงคือดูแค่นั่นอะดูแค่ แบบ
สองตอน
ภาคธรรมดา12 ตอนแค่นั้น
เออ
ภาคธรรมดาคือภาคทีวีใช่ป่ะเออพี่ก็เคยดูจบนะสนุกดี
แล้วหลัง ดู
เนี่ยวันก่อนนั่งพยายามนั่งดูอยู่เหมือนกัน รู้สึกว่าดูไป ครึ่ง6ตอน เดี๋ยวว่าถ้าว่างๆจะดูอีกสัก6ตอน
เออแล้วว่าอุ้ย
สวัสดี
อยากจะได้มามีมาทีโร่ฟินาเล่จังเลย ทำไมวันนี้ตายง่ายจังวะ
เอาลุยลุยลุย
เฮ้ยเร็วว่ากัน20กว่าๆกันแล้วเหรอเร็วจัง
เอ
บาย
ทางซ้ายมือครับซ้ายมือซ้ายมือ
บิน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 
เอ้ยไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนเลยตรงเนี้ย
อย่างนี้ไง
ใช่ใช่
อย่างนี้เซกาชอบสุดละ โหยลงมา เอาไปไหนไปไหน โอเค
ไปไหนต่อ
ประตูซ้ายครับ
เอาก่อนเลือกไปประตู
นี่ <laughs> มาถึงที่แบบ
ก่อน
สบายสบาย
ถึงแล้ว
อ่ะเอ้ย
เขาก่อนเลือกไปประตูขวากันตายกันเกลื่อนเลย
เข้า
เออว่างั้นไปเอ้าตายแล้ว
ระวังแถวนี้มีอยู่จำได้ เออยังโดน
ตอนนี้ให้ผมเดานะครับตอนนี้กำลังท่านผู้ชมกำลังคิดว่านี่อาคิวเป็นคนปกติหรือเปล่าวะ
ดูพวกเราเผาอันนี้เผาเกียม
เออ ถ้าหาก
โอ้ ยก็ยังโดน
ไม่ใช่คนปกติอย่างผมจะเอายาใน ยาที่มันลอยฟ้าเนี่ยมากินแล้วเนี่ย
ย่าเลยลอยฟ้าอ๋อ
ยามันลอยๆเนี่ย อ้าวเฮ้ยแล้วผมตัวคงเดียว
เอาเฮ้ยล่วง
มันเป็น moment ที่แบบเห็นกันอยู่
อาย
<laughs> เห็นกันอยู่ทุกวัน <laughs> moment นี้ แบบต้องจุดพลุลงไปแบบเพื่อความสวยงามอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคนอยู่ข้างล่างจะตายไหม
แล้วปัญหา
<laughs> โยนระเบิดฆ่าตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เอาลุย นี่เสยครับ เสยอัปเปอร์คัต แล้วก็อะไรนะ
แล้วก็โดน
แล้วก็ตบ 3-0 ครับ
<laughs> คืออะไร เฮ้ยอยากเล่นระเบิดอะ <laughs>
ต้องเล่นโม
ระเบิด
อยากเล่นระเบิดอะ
อิมุระ ต้องเล่นโมอิมุระมัน
เอาไหมเอาไหม สักตาหนึ่ง เอาด่านนั้นดีกว่าด่านที่สี่อ่ะมัน
ไหนสิอะไรไม่เป็นอะไรเลยอ่ะ
โยนกันแบบตุ้ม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 
พูดมาอย่างนี้มาให้เล่นเทปนี้มันเป็นเทปที่26แล้วมั้ง เล่นจริงๆเดี๋ยวถ่ายครั้งต่อไปเอาแลบ 1,000 มาเล่นดีกว่า
มันจะถึงไหมเหอะ
ก็ต้องเล่นให้ได้วินไปก็ต้องเล่นให้ชนะไปเยอะๆมันขึ้นไป
ไม่ก็ชนะ
แต่ว่าไปพี่เคยเห็นคนแคสแบบว่า
แลบ 2,000
รอบนี่มัน รอบ2,000ไข่เล่นเนี่ย
แต่โคตรเก่งนะ
เจอมาแล้ว
26เราตายกันเกลื่อนเลยอ่ะ
แลบ 2,000 เล่นคนเดียวด้วยที่สำคัญ
เออไอแลบ2,000เล่นคนเดียวเนี่ยโคตรเก่งเลยไม่รู้มาเกิดมาจากไหน
ฮัลโหลไมค์พี่ยังอยู่เปล่า
ยังอยู่ครับ
โอเคโอเค
จ๋อง
อาจจะ
<laughs> เคียวโกะ มันส่องดูใต้กระโปรงเคียวโกะอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยว
มันโน อย่ามาโน
ตั้งกล้า
มุกนี้ช่างกล้าเล่น
เอาเจอพื้นอีกโอ้
โอ้
ตั้งกล้าจะมาซ้อมด้วยนะ
ค่ะ
เฮ้ย
คุณแย่งฉัน อ่ะไม่โดน
เอาลุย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 
ใครก็ได้ไปเคลียร์อีชาลอตดิ
เรียบร้อยไปแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่ง
ใครเคลียร์วะเอาเฮ้ยถามพี่เฉย
สวัสดี
นะเราจะลองดูหน้าชาลอตกันนะคะ ไม่
ที่นี่ไม่มีชีสกินแถวนี้ไปไกล
ไม่รู้ทำไมแบบเวลาพอแบบหยุดเวลาทีไรแล้วมองหน้าชาลอตแล้วมันหาทุกทีที่มันก็ไม่มีพอร์ตหานะ
เฮ้ รอดแฮะ
โคตรโหดอะ ขอบคุณฉันสิ
ที่เนี่ยเอาตาย
ปล่อย
เย่
เจ
อยู่ตรงนั้นเลยอยู่ตรงนั้นเลย อยู่ตรงนั้นเลย
ใครได้500,000วะมันไล่มันจัง
เฮ้
<laughs>
ก็เล่นชาลอตเล่นรัวไง
ตายตอนจบด้วยอัปรีมาก
แต่ก็ยังอยู่ไม่ใช่เหรอ
ทำไมเสียงตัวเองอัปรีอย่างนี้
เย่ ใช่แล้ววันนี้ที่เอ็นดีที่
ไอ้ 4 นาทีเอง
4 นาทีทำไมมันเร็วกันจัง
เอ๊ะชาลอตที่ใช่ฝรั่งเศสปะ
ปากลับบ้านสวัสดีครับ
<laughs>
คนละชาลอตแล้ว
มุกแป๊กยังเล่นได้เลยเนี่ยโถ
มัน IS
It's time for Let's Make a Deal. Now here's TV's big dealer, Wayne Brady. Hey, what's up, America? Welcome to Let's Make a Deal. I'm Wayne Brady. Thank you so much for tuning in. Let's do what we all